นี่บอกเขาขูดขมอจรงสิบอกัาเพวม่เดยำก็แบตอนขูดเองอ้เบิ่งตอนขูดเนาะมีแต่พวกไอ้กล่องนี่นี่โอ้เห็นบ้าตม่เอ็นดีด้หายายเอ้มาตกมามาขดขอีเนาะเอาี้นแคมคลองจังหนามจิตวมย่ย่ำเลย อืม,อมทีมงานเรียบร้อยเก็บกลางมาเนี่ยว <c oughs> ันนี้รถจะหน้ามั่วขวาเขาเมามาบังรถจะหน้าขวาวเขาเมาเย็ดเขาเมาใส่กัมมันมันเทียดแต่ว,ว่ามันยังมันหนามมาเกินวาอยู่แค่ของ ตั้งขวานซ้ำแล้วซ้ำต่ำอีกโอ้ยเหม็นของก้อยงง <c oughs> อปลาทีโยให้กำลังใจนั่งอบอเบิ่งชมบรรยากาศแก้มกองตอนนี้หนามกระบกลงแห้งนะ <c oughs> ใส่ปลาขังไว้ใส่ โอ้ร่อนย,ย่อนบ่ได้กระซังใส่กระซั่งดิสัยโอ้ลงไปเบิ่งป่าก่อนบัด่วงก้อนในหนาขึ้น่นวงเบิ่งแล้วนี่ย่วงหน,น,น้าฝนนี่หนาขึ้นมากนี่ตอนพี่จะนอนพี่ได้นามนำคล้องนำคล้องนำคล้องมันขึ้นหนอนพี่หนอนเปี่ยนน่ะนมากหอนบริเวณนี่แหละ ต่อน้ำขืนแน่เกือบน้ำเกือบถ่วมเพื่อนตอ,อนนี้ฝนกระเซ้าตกน้ำกระบกลงแห้งเติบสมกวดเดี๋ยวยางไปเบิงป่าก่อนแนววิธีชีวิตของชีวิตวันบานอาศัยอยู่ตามลำแมนำ่น้ำคลองน้ำคงอาอยู่หากินไร้ตรงไร้เหมาะบรรยากาศกับบริษัทเบิงผ้าอาศัยหนาของ เลี้ยงชีวิตเลี้ยงสิไปละาหาปูหาปลามาเบิ่งปลานี่นี่เห็นเนาะมาเด้อมากินข่อยปลานี่ปลาบานกระช่งอยู่ผลบ่โอ้มาเด้อมาเด้อไปสิมากินก่อยปลาเด้อมาเบิ่งปลายานี่โอ้โห สามจีโตโ้ก็หน่พอสนัทถาด้วยนี่วันหน่โตกับบักไงประบานกินก่อยกินก๋อยยี่ปุ่นก็มาดอีกตัวหนึ่งเ้ยจีโตหาโตโเลยเ <c oughs> <c oughs> บิงบ้งเบิ้งใหม่ก่อนจะตัวเลยตัวนี้จีโตหาหาโต กโตครับตัวนี้ตามจิตบางๆโอ้ยก่อยชดชดหลดก็ได้ยู่ได้กินอยู่ปูป่านาหนักไหลตรงไหลม่องโอ้ พอน้ำบกกระกปูหักทัวใช่ไห <c oughs> มบักทัวจะนอนกัดกินไหมหมกทัวพิงบักเพลือผูกพัก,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 กน้ำบกมาแล้วกระปูกระโโพดปลูกหักทัวใช่อาหารการกินบ้านนอกก็ง่ายอยู่เนาะพอด้กินช่วงนี้น้ำบกกับสิได้แต่ปลาบ้านปลาบั่นปลาไนปลาแขกปลา แก่เพราะเพาะเพระเปียกันส่วนหน่อยสีได้โ oh. <laughs> อ้ไอ้เวิร์ตว่าหาเงื่อนน่อนก็เอ็ดก็หาไปจ้ามไ้มองในป่าตอนนี้ก็มุกงแหวนสังกระซีก่อนมาได้มาได้เงินจังสิคอยกอคอยแหวนใม่ โจน,นี้ก็กระลังจักตอกจิตักตอกมัดเขา่าโจน,นี้ก็ไล่เบียกแนมบปจักจิตนนจักตอกมัดเขา่าบปจักจีขัวเข่าเมาตั้งปีกขัวเข่าเมาเออในเข่าเมาเนี่ยไปฝากพี่ฝากนอ้องอยู่ตั้งปากเซ่พุ่นละจะน้อยจักนนจิกต่ำขัวมันไหนจีมันหยุดการแกวเขา่า เพราะว่วามุ้งอันนี้เกี่ยวไรล,ล้ายแหละต้องมีกระสิจักตอกไปมัดเขาอยู่ไปเองสิแหละแต่ว่าเพื่อ,อนนี่ขายปลาได้ป่ะเนาะปีนาจะกิดสองนี่ทนหอนไปก่อนแอบสั้งกระซีไป <c oughs> <c oughs> ได้ปะ ทั้งผู้ก็กมาแต่ไลมองตัวเองนี่จักต่อวัวเป็นนะจักจักมาได้กับเสี่ยววันนั่นหน่อยโอ้ได้เตะมันเป็นแงีนวะว่ววันยังว่ะมื้อนี้ว่ะโอ้วันเสาร์ ตำพ่อร้องปุ่มาหน่อยโอ้ผู้ร่มแต่เมือม่อบ่หอดเสเนอ่ะเป็นจังไนประมาณ ดดนดีไปเดยเพื่อไปะอะโอ้มานบ่มานบปไปยังโอ้เด้สามโตผนโอ้สโต่ปยังด็ เนี่ยเราซื้อ,อยังว่าลืมนะมบ่แว่ไว้อินวันนีอินบันในกอกแว่สายป่ามาขายบั้งเหรอปล่อยว่าวาว่าก็าได้ปลาแก่เห็นต๊ะนะปลาแก่โอ๊อยากปลาแก่ไปหาซื้ออยู่กี่หนาคนน,หน,หน้องคนสิไลเนาะ รักตอบปลายเกี่ยวปลายมัดเขา <c oughs> สบายเลยอยู่นี่นามกระบอกขาดมีใ่ใส่ตลอดแต่ย่ามนี่กะจิคุณแน่น้นามเกิือนสร้างบันทซองเึื่อแล้วนี่นามขึ้นแน่เกือบถั่วเพื่อน <c oughs> จะนอนโคกันไดน,นามขึ้นแน่แต่ทั้งฟังนี่ก็ไม่ว่าเป็นทงหนะต้องไห้ทงหน้า สบายนะได้เปียบกอะไะอยู่นี่ลมพัดกันเย็นๆย่ Nh ามห่อนกับห่อนคักย่ Nh ามน้ำกับนาวหน้ากับเป็นตาสร้างลมกับเป็นตาสร้างอย่างนี้นะอยู่นี่มันโผล่มันโผล่อะไรเนาะลมหลายกับเจ็บจาาหัวเนี่ยเจ็บหัวตากลมหลายเนี่ยหัวหัวโอ้จะกระจกักดอกเป็นบไปเนาะซ้อ <c oughs> มวันไหนมีอะดอก จัดอกรถจะน่าจะกลัวเขาเมาเป็นนนะลองท้าบึ่งตอนต่ำผมเนาะมัน,ะน,ะนะจะออกมาเป็นจะไหน,นจักไปจักมากไปดูในร้ายนะอ้ข้าวเดียนวยนะไหวขนาดเว้ยแค่ว่าจักดอกคลายเนี่ยกันดูยังสิ็จเล<ร>อเขาเมาก็ยังขวาวัาานแล้ว มาตอนต่ำผลจังเบืองอีกนี่ตอนนี้จักต่อกันเก้า,าเดียวได้เป็นหลายร้อยเซนนะเหลี่ยงเป็ดเหลี่ยงไก่โอ้ยนอกก่อยเป็ดได้ก็จะแสบไว้จินอยู่แก้มคลองเงนจิงสิขาวเมาเนี่ยก็นั่งัวาเลยจะนอนจิตต่ำมาเบืองมัน một tia để các tia không ạ bơng hai mươi chín mẹ bơ thư oh. Phải khơi này đi chị oh, nè. bơ nhí oh. ngô kỳ lạ hai mươi năm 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 โน่ก oh. ี oh, money, ่ลายโอ้ม้อนอีถือแล้ววะนี่เนียมลอย นะว่าบังผู้สาวสงเปื่อยต่ำเขาเมาเป็นน้ำตาโน้ตตาหันถ<อ>ือหูของอหักโจหน้าตาในตีตำาตกันโอ้ำอ้อ ตั้งแม่เทานี่กับ,บ้วนแต็มกระมันพี่เกี่ยวมากบอเกีเ่ยวมากอมันเป็นกระตาผนซัมติกินหนอนมันซัมติกินพวกสะเเเเเได้ไดไดเเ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 เ้เเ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 เาเเเเเเเนี้นเนเนเเนเนเเเเัเเซนเเอเเเเเเนเาเเนเเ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 พเเ mm -hmm.